ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ หมกปลาสวายแบบใส่ซึ้งนะครับนี่ กินในเบื้องก่อนนี่ครับ
เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
อู้
แซ่บๆเลย
นี่จากเขาตรงนี้นะ
เด็ก
นี่ครับใส่แจ่วครับมาเบื้องนี่ อืม
หกปากนะครับ
ฮะ
หกปากนะ
อืม เอา
ลุย
อือ
นี่เลยขอชิมเลย
นั่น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 
หกปาก มอนทองมาบ้า เพื่อหนึ่งข้าวเหนียวมันนี่หนึ่งข้าวเหนียวพอแซ่บมันเลยครับ
คนลาวครับ
คนลามอีกแล้วคนลามไม่อยู่ครับ โอ้นี่ครับ ปลาสวายเนี่ยเขาเอาไป อันนี้ก่อนนะครับเอาไป ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วครับแช่ไว้ นี่ เป็นยังไงล่ะ อืม อืม จำเจียวครับ อืมอืม เจี๊ยบเขียว
ของดีของเด็ด
มือกล้องร้อนครับตอนนี้ เหมือนอยู่กันมาหลายคนนะครับ โอ้แซ่บดีเลย แซ่บเลยจ้าหิวเข่าอ่ะ
แซ่บครับ
ฮะ นี่ครับผมกินน้ำหมองมันๆมันนี่ สิ่งนี้เจอมันเลยนี่ อืม ไม่บีม กินข้าวเหนียวมันข้าวเจ้าเลย
ปลาแซ่บครับ แต่ข้าวเหนียวไม่แซ่บ
ข้าวเหนียวหนึ่งบ่สุกปานใดครับ คนล้าง
อื้อหือ
ไอ้ข้าวเหนียวสุกดี กรึบๆเลยนะ นี่ครับนี่นี่ โอ้คนนี้บ่กินมันป่าเลยเนี่ย คือมันบ่เห็นน่ะ
ยังไม่เห็นครับ
นี่คำใหญ่ๆครับ คำตาสวดน้าน้องจ้าโอมบ่ได้อยู่กินน้ำนะครับเนี่ย อืม อืม นี่ลูกโดดครับ อืมยอดเอาละครับกินหอมกัน พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
กลับบ้านแล้ว
อืม นี่ครับมื้อเนี่ยกลับบ้านแล้ว
ได้เลย
อืม คนบีไม่ได้กลับนะ อยู่ก่อน อืมฝากมือกล่องกล่องครับ โอ้ฝากตะหม่องมันมันเสียดๆว่ะ จ้าตาดีเลย เป็นไงเพชร คนตำเครื่อง รู้ยังว่าข้าวเบียร์เขาใส่อะทำเพื่ออะไร
เพื่ออะไรครับ
หืม
เหนียว
เนี่ยให้มันเหนียวเนี่ยเนี่ยข้าวเบียร์ครับ แต่บ่ใช่ข้าวเบียร์มันก็สิบ่เหนียว อืม อืม แม่นอยู่บ้านบ่แซ่บเพิ่นว่าไปหาหมอหารถ
ข้าวเหนียวไม่อร่อย มันกรุบ
พลาดตรงข้าวเหนียวนะ
ใช่ครับ
ต้องไปโทษพลราม
แล้วมาอยู่ด้วยดีครับ
อืม
ขอฟังหน่อย
อืมเสียดายเนาะ นะ นี่ครับได้ปลาสวายมาครับเขา ลองหมกกินเบิ้งผมว่าหมกสิมันสิแซ่บ แซ่บได้ด้วยความแซ่บแต่ต้องกินแจ่วน้ำนะครับเพราะว่า เขาซิมมาได้ครับเมนูนี้เขากะเอา รสชาติถือว่าได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ ปกติกินปลาไหมเนี่ย
กินครับ
หืม
กินครับ
เดี๋ยวก่อนผมไม่กินปลาไม่ใช่เหรอ ไม่กินปลาไม่มีเก็บไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้กินหมด
กินหมดแล้วครับ
แล้วชอบจับปลาไหม
เป็นไง
ชอบจับปลาสองมือครับ
เป็นไงความรักตอนนี้
ปกติครับ
หืม
เหตุการณ์ปกติครับ
ลงตัวดีนะ
ครับ
กับคนใหม่กับคนใหม่นะ
คนแล้วมึงทิ้งคนอยู่เหนือแล้วเหรอ
อ้าว
อ่า
อ้าว
คนเดิมครับ
เป็นประเด็นอีก
เป็นเรื่อง
อ่า
งานเข้าแล้ว นะครับนี่กินข้าวว่าโน้หัวมวนกัน
สุดท้ายก็กลับมาคนเดิม
อืม
ไอ้ยา
พรุ่งนี้กลับบ้านจะไปไหนสรุปไปเหนือหรือไปบอวิน
บอวินครับ
ไปเหนือหรือไปบอวินนะ
บอวินครับ
แล้วเหนือ
ไม่มีครับ
นะ แซ่บๆครับ
อืมของเด็ดอันเนี้ย
ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับเนี่ยปลาชิ้นใหญ่ๆกินโชว์หน่อยเพชร โอ้ตังไข่พ่อมวะ นี่นี่จ่าชอบงี้
ไม่เหม็นเขียวเหรอ
นี่
เป็นเยอะ
อืมเฮ้ยครับ
ไม่เหม็นหรอก
เอาบายบายหน่อย